มาจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ลูกให้หลานกับพ่อบ้านกินเรียบร้อยแล้วเขาก็พากันไป ทำการทำงานของไผของมันล่ะค่ะทีนี้ยายสังก็มากินนำหลังเพื่อนๆนะคะ ปิ้งปลาค่ะ กับป่นเห็ดไข่เนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะเด้อกินนำกันค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ ลูกหลานก็กินแล้วกันแล้วไปแล้วล่ะค่ะเหลือแต่ยายสังเนี่ยค่ะ กินนำหลังเพื่อนเนาะค่ะ ปิ้งปลากับผักกระโดนเนาะค่ะเนาะ แซ่บนำกันค่ะ นี่ค่ะปลาตัวนี้ค่ะมันจะโจใหญ่ค่ะ เนื้อหวานคักค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย